หลายหลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะก็คือวางเนี่ยเคยเล่นละครมาแล้ว เคยเล่นละครที่พี่สงเป็นคนกำกับ ชื่อว่า Gang Hang Love
จิ๊กซอว์ มีอะไรจะให้โบดูไม่ใช่เหรอ
คือด้วยความที่รถมันสูงมากด้วยอะ
ช้ำเจ็บร้าวปวดทุกที
<laughs> เฮ้ย อันนี้ได้ เฮ้ย อันนี้ชอบ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ KUN Channel นะครับ วันนี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆ การถ่ายทำของวางวันนี้ก็จะดูอลังการงานสร้างนิดนึง ไม่ว่าจะเป็น background ไม่ว่าจะเป็นไฟด้านบน ไม่ว่าจะเป็นไฟด้านข้าง ไม่ว่าจะเป็นไฟด้านทุกอย่างเราได้อานิสงส์จากแมวนะครับ อ่ะโอเค หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะฮะ ก็คือวางเนี่ยจริงๆ เคยมีประสบการณ์เคยเล่นละครมาแล้ว เคยเล่นละครที่พี่สงเป็นคนกำกับ ชื่อว่า Gang Hang Love เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดู ส่วนคนที่อยากดูก็ดูได้ใน mono max นะครับ Gang Hang Love ก่อการร้ายก่อการรักนะครับ
เธอคงไม่รู้ว่าคืนนี้ยาวไกล
เฮ้ยจริงๆมาเล่นไอ้นี่ด้วยนะร้องเพลงประกอบด้วย แต่ไม่รู้ได้ on หรือเปล่านะ
อาจจะต้องช้ำไปอีกนานนาน
ชอบมาก
เขาคงไม่กลับมา
น้องจีจี้
อีก เก็บ
ซึ่งจริงๆตอนนั้นรุจีวิศวนานี่ก็โผล่มาในช่องเราบ่อยๆ ก็เจอกันจากละครเรื่องนี้แหละ
คืนที่นอนปิดไฟไม่มีใครให้จับมือลุกขึ้นมาบาดเจ็บอยู่คนเดียว
นะโจอี้ ถ้าแบบอ๋อเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนทำไมถึงชื่อออโต้จริงๆมันเป็น character ที่แบบค่อนข้างไม่ใช่วางเลยเป็นคนชอบแกล้งพูดมาก
หรอ
ใช่เป็นคนที่ทะลึ่ง
พูดไม่เยอะเนาะ
ใช่ทะลึ่งตึงตัง
โอ้โห
หน้าหม้อ
โคตรไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ตรงก็คือรักรถชอบรถอะไรอย่างงี้ก็เลยชื่อออโต้แต่ที่เหลือไม่ตรงเลย
ค่ะ ตอนนี้หนิงอยู่ที่ชมรมการแสดง ซึ่งทุกมหาวิทยาลัยชมรมนี้จะได้รับการต้อนรับจากน้องเฟรชชี่เป็นอย่างดี เรามาดูความคาดหวังของพอประธานชมรมและรองประธานออโต้กันดีกว่าค่ะ
เฟชชี่วะ กูเป็นประธานรองประธานว่ะ
การแสดงไม่ใช่มีไว้แค่เล่นหนังหรือเล่นละครเท่านั้นนะครับ แต่เรายังสามารถนำทักษะเหล่านี้เนี่ยมาพัฒนาบุคลิกภาพของเราได้ด้วย และที่ผ่านมานะครับตัวพี่เองเนี่ยได้เคยผ่านการแสดงภาพยนตร์มาแล้วหนึ่งเรื่อง
หนึ่งเรื่อง
นี่ไงล่ะ
โอ้ยเปิดมาก็นะ
ทำให้ประธานชมรมของเรา มีประสบการณ์มากพอที่จะถ่ายทอดให้น้องๆได้ไม่ลำบาก
ฟรีไม่มีกั๊กรีบสมัคร
มึ งพูดเป็นแบบเหมือน tie-in สินค้า
ไอ้แพ้ที่เก่ามึงไง
ที่โตชิบ้า
โตที่เฉยเว้ยไม่มีบ้า
โตชิบ้า ก็บอกแล้วไงอย่าพูดชื่อนี้ให้พอมได้ยินอีก
นี่กูเล่นละครเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ต้องไปว่าพี่โตชิหรอก
กูหนักใจแทนผู้กำกับเลย
เราทำใจได้แล้ว
เห็นไหมมันบอกมันทำใจได้แล้ว มึงได้ยินยัง
แต่พี่เอเล่นดีนะสมัยนั้นอะ
ก็บอกแล้วว่าเราไม่เป็นไรอะ
พี่เอเหมือนเป็นตัวเอง
เป็นตัวเองมาก
หรือว่ากูพูดแรงไปวะ นั่นแหละชัวร์ จริง
เอ๊ะ
เอ๊ะ
หรือว่าจะพาน้องสาวคนนี้มาส่งอีก ฉันไม่รับแขกนะ แค่นี้ก็ไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว
ไม่สลดจริงๆด้วย จิ๊กซอว์ มีอะไรจะให้โบดูไม่ใช่
คือด้วยความที่รถมันสูงมากด้วย
ตัดโทษนะเอียงไปหน่อยนะ
คือคิดในใจว่า เอ๊ะ ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าผู้กำกับให้เราทำท่านี้ หรือเราทำของเราเอง ซึ่งรถมันก็สูง แล้วมึงยังจะเท้าอีก เพื่ออะไรวะ
โอเค เดี๋ยวผมดูให้นะครับ เดี๋ยวผมขอเสร็จงานนี้ก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
เป็นช่างแล้ว เป็นทุกอย่าง
ตี้เป็นอะไรเหรอคะ
ก็ เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด
เออชอบฉากนี้
สลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไฟไม่จ่ายไดไม่ชาร์จสตาร์ทพัง ทำไม
สมัยก่อนอ่ะ ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าบทเนี้ยมันเป็นมุก
ไม่มี
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย หัวเทียนแหนบยาง เอ้ย หัวเทียนแหนบปะยางแฟบแหนบตาย เอ๊ะ หัวเทียนหัวไม่ใช่บอร์ดสิ หัวเทียน เออช่างแม่ง
เลย ไม่มีจดหมายสักฉบับ เออโอเค เดี๋ยวไปละ
ใครอนุญาตให้ใช้โทรศัพท์ในห้องสมุดจ๊ะ
เขาเป็นบรรณารักษ์เหรอคนนี้
ใช่ครับ
อุ้ยเซ็นเซอร์ด้วย
เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับผมปิดเสียงแล้ว
อุ้ย อุ้ย คุณเก็บมือถือไว้นี้เหรอ
กรุณาอย่าใช้โทรศัพท์ในห้องสมุดนะคะ
เฮ้ยในบทอ่ะเขาไม่ยืนอยู่แล้ว ตอนที่เขา insert หน้า close up อ่ะเขาไม่อยู่แล้วเขาไปแล้วพี่วังไม่ได้ดูอะไรเลยพี่วังแค่ดูโลกกว้างอันไกลโพ้น ช่องว่างๆแบบไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย โอ้เพลงนี้
ความรักแท้จริงไม่มีอยู่ใน รักใครก็ต้องลงเอ่ยช้ำเจ็บร้าวปวดทุกที
<laughs> เฮ้ย อันนี้ได้ เฮ้ย อันนี้ชอบ ชอบ อันนี้ชอบ อันนี้โอเค อันนี้โอเค
อะไรนะคอยตา
เสียงหลง
เสียงหลงเสียงหลงไง เสียงหลง
ผมยาวอีกแล้ว
ฉากอะไรวะเนี่ย
เขาก็ออกทุกฉากเหมือนกันนะเนี่ย
แหมครับเพื่อนพระเอกอ่ะ
เลยนะเป็นตัวเดินนะเราอะ
รู้เลย
เป็นตัวเดินนะ
ถ่ายฉากนี้เสร็จ
เป็นพระรองอะครับ
พอดีเลย คิดถึงพี่ออโต้เหรอจ๊ะ
ไม่เป็นตัวเองเลยนะ
เท่าที่วังจำไม่ผิดเนี่ยหลังๆอ่ะพอมันเรื่องอันเนี้ยเหมือนแต่ละคนมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็น main เป็น main story อันนี้น่าจะเป็น main story ของวางแล้วอ๋อโอเคแต่จำไม่ได้เลยนะว่า main story วางคืออะไรจำไม่ได้ด้วยซ้ำไปวางทำคนท้องอ่ะเฮ้ยไรเลื่อน
แล้วคือท้องกับใคร ก็ท้องกับ
ฮะ แล้วน้องเงี้ยวมีชู้ นี่จะเอาเงินพี่ออโต้ไปให้ชู้ใช่ไหม
เออ ไม่ใช่ชู้ ผัวน้ำเงี้ยวเอง
อ้าว
คนที่เป็นชู้น่ะ พี่
อุ้ย คดีพลิก อ๋อสรุปคือนางท้องกับแฟนนางแต่นางก็มาหลอกเงี้ยเหรอหรือไง
น่าจะใช่
คงต้องถามสมาชิกก่อนอะว่าโอเคไหม
นี่อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเจ้านี่แหละ โอ้โห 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 ฮาเลมชัดๆ
ก็คำเดียวเลยสั้นๆว่า โอเคไง
เขานั่งอยู่กูยืนทำไม เออ ทำไมทำหน้ากันนะบอส อ่ะโอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นละครเรื่องแรกของวางเลยนะครับจากที่ดูเนี่ยรู้สึกถึงพัฒนาการของตัวเองสำหรับใครที่อยากไปดูก็สามารถดูได้ใน mono max นะครับก็ตามสบายอ่ะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้วางด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงาน KUN ของเราด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติมีคลิปอะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของวางก็ได้นะอาจจะเป็นคลิปที่ทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยอยากให้วาง react หรืออยากให้วางดูอะไรเงี้ยก็สามารถส่งมาให้ได้นะครับก็เดี๋ยวจะให้ลิงก์แฟนเพจเอาไว้ละกันสามารถส่งลิงก์มาในแฟนเพจของ KUN Channel แล้วก็อาจจะเป็นแฟนเพจของวางเองด้วยนะครับยังไงนะครับฝากติดตามทุกช่องทางของวางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น IG TikTok Facebook YouTube ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วรอบหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามด้วยนะจ๊ะบาย บาย